ให้ดูว่าเมื่อเราให้ของเช่นใดเราจะได้ของเช่นนั้นเราหงุดหงิดใส่เขาเขาก็จะหงุดหงิดใส่เราเราไม่พอใจเขาเขาก็ไม่พอใจกับเรา อยากได้สิ่งใดจงทำสิ่งนั้นกับผู้อื่น อยากได้ความรักก็จงรักผู้อื่นอยากให้เขาเมตตาเราเราก็เมตตาผู้อื่นอยากได้ของอยากได้เป็นคนอยากมีคนมาช่วยเหลือเราก็เป็นคนเสียสละจาคะอยากได้แบบไหนที่เป็นกุศลให้ทำกับผู้อื่นแต่ไม่อยากได้สิ่งใดที่เป็นอกุศลก็อย่าทำกับผู้อื่นสำรวมกายวาจาใจเท่านั้นเอง ต่อให้ท่านจะเลวมาเมื่อวานวันนี้ท่านเปลี่ยนตัวกลับใจ ท่านก็จะเป็นคนดีในวันนี้ต่อให้สังคมไม่ยอมรับท่านท่านก็ พิสูจน์ตัวเองไม่ต้องพิสูจน์กับคนอื่นก็พิสูจน์กับตัวเองว่า เราเปลี่ยนแล้ว เราไม่กลับไปชั่วอีกแล้ว และเราจะเกิดเป็นชาติสุดท้ายจะได้ไม่ต้องมาทุกข์แบบนี้จะต้องไม่ต้องมาเป็นแบบนี้จะต้องไม่ต้องเสียใจแบบนี้ เพราะท่านมีความเห็นอาทีนวญาณท่านจะเกิดและท่านจะเห็นทุกข์โทษภัยในวัฏสงสารแล้วเมื่อใดที่ท่านเข้าไปเห็นท่านก็จะเกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายคลายความยึดถือในกายในใจมันจะไปไหนแล้วทีเนี้ย มันนิพพานอยู่ปลายจมูกเนี่ย ดมดูก็เจอแล้วนิพพานนะ <laughs> เพราะมันเป็นสมบัติของใจเราอยู่แล้ว เราเจอนิพพานอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่เคยรู้เลยนั่นคือนิพพาน นั่นคือมหาสุญญตานั่นคือความว่างนั่นคือความหยุดนั่นคือตัวผู้รู้ที่ไม่ปรุงแต่งนั่นคือสภาวะแห่ง มหาสุญญตาโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอยู่กับเราเด้อนะ ไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่กับวัดวาไม่ได้อยู่กับโอ้ยอยู่นี่อยู่ข้างในเนี่ย <laughs> อยู่เนี่ยอยู่ตัวเองเนี่ย มันไปอยู่ไหนล่ะ อรหันต์ก็อยู่หันอยู่ในตัวเองเนี่ย นิพพานก็อยู่ในเนี่ยจะไปหาที่ไหน <laughs> รู้สึกว่างเกิดขึ้นทุกขณะอย่างนั้นดูไปไม่ไปรักษาไม่ไปประคองไม่ไปสร้างความว่างขึ้นมารู้เฉยๆเป็นรู้ที่บริสุทธิ์รู้ที่ไม่เกิดดับ มันมีสองรู้รู้หนึ่งมันเกิดดับอีกรู้หนึ่งมันไม่เกิดดับก็รู้ตรงที่มันไม่เกิดดับเนี่ย แล้วอย่าเอาธรรมะไปทำร้ายผู้อื่นนะศาสนาพุทธเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งชอบทำร้ายกันเอง อาจารย์เห็นแล้วสลดสังเวชใจนะ คนไหนไม่รู้เราไปช่วยท่านนะ คนไหนช่วยไม่ได้เราถอยออกมา อย่าไปทำร้ายกันอย่าไปต่อว่ากันอย่าบอกคนนั้นไม่ดีคนนี้ชั่วคนนี้โอ้มันไม่มีของจริงหรอกท่านมันชั่วแค่ขณะวันนี้แหละอีก100 ปีมันก็เป็นคนดีแล้ว <laughs> มันวันนี้มันดีไม่แม่วันพรุ่งนี้มันอาจจะชั่วก็ได้สิ่งนั้นสร้างทุกสิ่งนรกสวรรค์ไม่มีพวกนี้เสี่ยงมากต่อการตกนรกเสี่ยงมากๆเลยและตกนรกทุกคนนะ ขออภัยที่พูดอย่างนี้ขออภัย
ทำไมผมปฏิบัติไปซักพักผมถึงไม่อยากอยู่กับคนส่วนใหญ่ครับ
มันเริ่มเห็นความ ทุกข์ในการปฏิสัมพันธ์เริ่มถ้ามันเริ่มปลีกตัวออกมาเนี่ยให้เอาใหม่ให้ดูก่อนว่าเราเนี่ยกำลังหนีทุกข์หรือเปล่าแต่ถ้าเรารู้ทุกข์เราจะไม่หนีทุกข์ แต่มันจะไม่อยากยุ่งเป็นเองไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่อยากคุยกับคนนี้จังคนนี้ชั่วอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่อยากคุยกับคนนี้จังคนนี้พูดมากอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นกิเลสแต่ถ้าอ๋อเขาเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยได้ เราจะไม่ไปเอากายวาจาใจเราไปเบียดเบียนเขา เราจะไม่ให้เขามาเบียดเบียนเราด้วยเสียงด้วยคำด่าหรือด้วยพฤติกรรมอะไรที่มันมาทำร้ายเราได้เพราะว่า เราไม่รับมันก็จะผุดผ่าน
ดูจิตว่างบางครั้งเฉย ๆ บางครั้งสุขมากมาก ใช่ตัวจิตตัวเดียวกันไหมคะ
ถ้ายังมีสุขอยู่ยังประกอบด้วยอารมณ์อยู่ในจิตจะต้องไม่มี status ไม่มีสถานะไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีไม่สุขไม่ทุกข์ด้วยแต่รู้เฉยๆแต่มันอาจจะมีอาการสุขได้นะ เป็นสุขเป็นปิติได้เป็นธรรมดาแต่ไม่เราจะไม่ไหลไปจมในสุขในปิตินั้นก็เห็นว่าสุขนั้นปิตินั้นก็เป็นอาการของจิตก็เป็นขันธ์ห้าอีกแต่ตัวผู้รู้นั้นก็จะเข้าไปรู้เฉยๆเราจะข้ามอารมณ์นั้นเลยอ่ะ มันเห็นความว่างแล้วโอ้ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อนี่แหละที่พระองค์ทรงบอกว่าบรมสุขที่พระองค์ทรงบอกว่านิพพานังปรมังสุขขังมันเป็นอย่างนี้ <laughs> เข้าใจไหมมันรู้เฉยๆ
รู้แค่อาการเคลื่อนไหว และผู้รู้ในจิตคือสภาวะอะไรคะอาจารย์
ผู้รู้ในจิตเนี่ยคือธาตุรู้ธาตุรู้เบื้องต้นที่มันยังไม่ขาดตัณหาอุปทานและอวิชชามันยังเป็นวิญญาณขันธ์อยู่วิญญาณขันธ์นี่ก็เป็นธาตุรู้แต่ประกอบด้วย มันมีสัตว์ที่มายึดเอาตัววิญญาณขันธ์เนี่ยเรียกว่าสัตตานัง ซึ่งสัตว์เนี่ยประกอบด้วยอาจารย์เห็นเป็น3เคเบิลอย่างนี้นะตัณหาอวิชชาและอุปทานเนี่ยมันเชื่อมไว้แล้วมันก็ยึดเอาตัวจิตเนี่ยมันเกิดดับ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 ใช่ไหมไอตัวจิตที่มันมาตั้งอาศัยสัตว์ที่มันมาตั้งอาศัยนี่เกิดดับแต่สภาวะของอมตะธาตุที่เป็นธาตุรู้ซ้อนตัวรู้อีกทีนึงเนี่ยมันไม่เกิดดับ พอมันขาดออกจากกันเนี่ยมันถึงจะเห็นเกิดดับมันจะเห็นตัวนึงไม่เกิดดับ ถ้ามันแยกออกนะ จนสุดท้ายมันขาดมันก็แยกกันไปเลย
ดูจิตเนือง ๆ คือยังไงระหว่างการทำงาน
นึกได้ก็ดูนะทำงานไปเขียนงานไปนึกได้เอามีสมาธิในการทำงานก็หยุดทำงานก่อนนึกได้ก็ดูจิตนิ่งจิตเฉยจิตว่างๆสักพักก็ดูไปนะดูไปเฉยๆนะไม่รักษาไม่ประคอง และทริคมันก็คือต้องไม่มีภาพไม่มีสถานะไม่มีรูปร่างไม่มีตำแหน่งไม่มีเวลา no image no body shape no status no position no time เข้าใจเนาะ อาจารย์อธิบายเก็ตเลยครับนี่เพิ่งเข้าใจใช่ไหมเธอนะ ไปกราบขอขมาก่อนไม่งั้นข้าวไม่ได้เก็ตก็เก็ตเฉยๆยังไม่เข้าถึงต้องไปกราบขอขมากรรมก่อนเอาดอกบัว9ดอกไปนะ ไปไหว้ พระที่บ้านเธอก็ได้นะแล้วก็อธิษฐานจิต นะ ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้นี้5อย่างนี้ต้องไม่มีนะต้องมีภาพไม่มีสถานะไม่มีรูปร่างสถานะก็คือสุขทุกข์อย่างเงี้ยไม่มีรูปร่างก็คือ มีแอเรียอย่างเงี้ยมีขอบเขตอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหมไม่มีรูปร่างไม่มีสถานะไม่มีตำแหน่งก็คือไม่มีจุดเบื้องต้นหลวงพ่อเยอะเอาไว้จุดนี้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนอาจารย์ก็ไว้จุดนี้ก็ทำได้แต่ว่าอาจารย์ไปเจอท่านอาจารย์อุดรอาจารย์อุดรบอกว่าถ้าเราไปกำหนดจุดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเพ่งบางทีมันจะเกิดสมถะขึ้นมามันจะกลบตัวว่างไว้เราก็เลยเปลี่ยนไปเลยว่าดูตรงไหนก็ได้ดูหน้าก็เจอดูหลังก็เจอดูในก็เจอดูนอกก็เจอเจอนิ่งๆเฉยๆโล่งๆว่างๆดูอย่างนี้หลุดออกไปก็ทำงานนึกได้ก็ดูใหม่ เปรียบเสมือนแม่โคเล็มหญ้าชำเลืองลูกน้อย ตัวแม่โคเหมือนผู้รู้ เล็มหญ้าเหมือนขันธ์ห้า ลูกน้อยเหมือนจิตว่าง เหมือนธาตุรู้ พอเข้าใจแล้วเนาะ อ๋อ ทำไมง่ายจังเห็นสิ่งนั้นได้ทุกขณะวิมุตติกับสมมุติคู่กันพลิกแล้วพลิกไปพลิกมาถูกต้อง มันง่ายเหมือนอาจารย์บอกเลยมันเหมือนฝ่ามือนี้ เห็นสมมุติก็เข้าวิมุตติเลย เห็นว่าสมมุตินี้คือหลอกลวงคือของไม่จริง มันพลิกปุ๊บมันเข้าวิมุตติเลยนะ มันไม่ได้ยากเลยนะ <laughs> ครับทำกรรมดังกรรมขาวมีโอกาสลงอบายสูงสูงไหมยังมีหมดเลย ถ้ายังไม่เป็นพระโสดาบัน แต่เมื่อไหร่เป็นพระโสดาบันแล้วจะข้ามโคตรไปเลยนะเรียกว่าญาณข้ามโคตรโคตรตะภูญาณนะมันข้ามปุถุชนไปข้ามยังไงเหรอมันเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เมื่อเห็นอย่างนั้นแหละข้ามเลย แต่เห็นด้วยปัญญานะ อย่างเช่นกินข้าวอยู่ ยกช้อนขึ้นอยู่ดีๆมัคคสมังคีรวมลงเฮ้ยมือใครวะนี่ มันไม่ใช่เรานี่หว่า มันเป็นใครก็ไม่รู้มันนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย อย่างเงี้ยเป็นต้นมันเห็นด้วยปัญญานะ หรือว่ากำลังขับรถอยู่ มันเห็นเลยว่าความคิดมันไม่ใช่เรา อยู่ดีๆมันคิดขึ้นมา เอ้าแล้วมันใครคิดวะ มันไม่ใช่เรานี่ อารมณ์ความคิดความรู้สึกสุขทุกข์มันไม่ใช่เรา เห็นแค่นี้เป็นโสดาบันแล้วไง ถ้าเห็นได้นะอ้าว บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันพุทธศาสนาได้ให้ธรรมะเป็นทานบุญนั้นมากประมาณ ขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้เพื่อเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย และญาติของท่านทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลายในอดีตชาติ จงได้รับผลอานิสงส์นี้ หากผู้ใดต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากผู้ใดมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลาย ได้มีปัญญาญาณในการรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจอย่างอัศจรรย์ในทันที สามารถบรรลุมรรคผลนิพพาน ทุกท่านทุกคนเทอญ